สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูกิ๊กเองค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคอมพิวเตอร์เราจะเรียนในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาจะแบ่งเป็น2เรื่องนะคะ ก็คือเรื่องที่1ก็คือการลองผิดลองถูก เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนนักเรียนในเรื่องของการลองผิดลองถูกไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆไปชมวิดีโอการ์ตูนเกี่ยวกับการลองผิดลองถูกและการเปรียบเทียบนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ
ตอนน้ำหวานคลายร้อน เอ้ยทำไมถึงได้ร้อนขนาดนี้เนี่ยลิปดาทนไม่ไหวแล้ว หิวน้ำเหลือเกิน แย่แล้ว ไม่เหลือเลยสักหยดอะลิปดาตายแน่ๆเลยอะ โฮล่าช่วยด้วย
ลิปดา นี่กำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โพล่านี่ไม่มีจินตนาการบ้างเลยอะ
จะเล่นก็ไม่ว่าหรอก แต่นี่มันเลอะเทอะไปหมดแล้วนะ
แค่นี้เองว่าแต่โพล่าถืออะไรมาน่ะ น่าอร่อยจังเลยอะขอหน่อยนะ
อ๋อ เดี๋ยวสิโพล่าเพิ่งดื่มไปนิดเดียวเอง
หวานอร่อยสดชื่นไปเลยโพล่าเอามาจากไหนเนี่ย
ก็คุณพ่อทำให้นะสิ ดูดิ ลิปดาดื่มเกลี้ยงเลย โพล่าเพิ่งดื่มไปนิดเดียวแท้ๆ
กินไปแค่นี้ยังไม่สะใจเลยอยากกินอีกจัง
นี่ อย่าทำเป็นไม่สนใจโพล่านะ โพล่าก็อยากจะดื่มเหมือนกันนะ
จะทำยังไงดีนะ
เกิดปัญหาขึ้นแล้วสิ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะ
งั้นเราก็มาลองผสมน้ำหวานกินกันเองดีกว่าคุณพ่อของโพล่าทำได้เราก็น่าจะทำได้เนอะดูสิมีส่วนผสมตั้งเยอะแยะ
เอาสิ เอาสิ น่าสนุกดี
เอาล่ะมาดูกันว่าใครจะทำน้ำหวานได้อร่อยกว่ากัน
ได้เลย
นี่ลิปดาจะใส่น้ำสีฟ้าสีชมพูและก็สีส้มลงไปด้วยแล้วตบท้าย ด้วยน้ำสีแดง ทีนี้ใส่น้ำตาลลงไปให้หมดเลย ใส่เกลือด้วย ใส่มะนาวด้วยดีกว่า
เฮ้ยลิปดาทำอะไรเนี่ยมั่วไปหมดเลยไม่รู้จักทำอะไรให้เป็นแบบแผนเอาซะเลยต้องแบบนี้หาสูตรจากในอินเทอร์เน็ตก็เรียบร้อย ลิปดาจะไม่ลองชิมก่อนเหรอ
ไม่อะ
ถึงหน้าจะดูไม่ดี แต่ลิปดามั่นใจว่าของลิปดาต้องอร่อยแน่ๆ แล้วโพล่าล่ะ ไม่ลองชิมของตัวเองหน่อยเหรอ
เฮ้ยไม่อะโพล่าทำตามขั้นตอนรับรองรสชาติออกมาอร่อยเหมือนที่พ่อของโพล่าทำแน่ๆ
เพื่อความยุติธรรมเราลองชิมของอีกฝ่ายดีกว่า
ฮะได้ยังไงอะ
อะไรเนี่ย ไม่เห็นเหมือนที่คุณพ่อโพล่าทำเลยอะนี่โพล่าแกล้งกันใช่ไหมเนี่ย
แกล้งที่ไหนกันก็โพล่าทำตามอินเทอร์เน็ตแต่ของลิปดาเนี่ยแกล้งกันชัดๆ
อ้าวเด็กๆอย่าทะเลาะกันเชียวนะ
คือพวกเรากำลังทำน้ำหวานกินกันนะครับแต่โพล่าทำตามสูตรในอินเทอร์เน็ตแล้วแต่ไม่อร่อยเลย
ใช่ค่ะ ขนาดลิปดาผสมแต่ของสวยๆ สีน่าอร่อยเข้าด้วยกัน ยังไม่อร่อยเลยค่ะ
แล้วทั้งคู่ได้ลองชิมระหว่างที่ผสมหรือเปล่าจ๊ะ แบบนี้ก็ไม่แปลกหรอกจ้ะจะทำอาหารหรือเครื่องดื่มให้อร่อยในทีเดียวมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะจ๊ะทั้งคู่จะต้องเริ่มจากการค่อยๆลองผิดลองถูกเปรียบเทียบอัตราส่วนดูก่อนถ้าสำเร็จอร่อยแล้วจึงค่อยๆทำเป็นขั้นตอนจ้ะ
แล้วต้องทำยังไงดีล่ะคะ
งั้นก็มาทำไปพร้อมๆกันกับแม่เลยนะจ๊ะ ขั้นแรกเราต้องเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนก็จะมีน้ำแดงเข้มข้นน้ำเปล่าน้ำตาลทราย ต่อไปสำคัญนะจ๊ะเด็กๆเราจะต้องทดลองชิมดูก่อนถ้าหวานเกินไปก็ให้ใส่น้ำเปล่าเพิ่มถ้าจืดเกินไปก็ให้ใส่น้ำแดงเข้มข้นเพิ่มนะจ๊ะ
แล้วถ้าลิปดาอยากให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ จะได้สดชื่นนี่จะทำยังไงดีคะ
ก็ค่อยๆเติมน้ำมะนาวทีละนิดสิจ๊ะ และก็ต้องชิมไปด้วย เราจะได้รู้ว่าจะต้องเติมแค่ไหนถึงจะได้รสชาติอร่อยจนน่าพอใจไม่ควรกะเอาเองหรือว่าเติมทีเดียวเยอะๆนะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเราสามารถแก้ปัญหาอย่างง่ายได้โดยการลองผิดลองถูกก่อนแล้วค่อยเปรียบเทียบดูว่าวิธีการไหนเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดจากนั้นเราจึงนำวิธีที่ดีที่สุดมาเป็นแบบแผนในการแก้ปัญหาต่อๆไปได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆได้ดูการ์ตูนในเรื่องของการลองผิดลองถูกและการเปรียบเทียบนั่นเอง ทีนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าการลองผิดลองถูกคืออะไรแล้วการเปรียบเทียบคืออะไรนะคะทำไมเราจึงจะต้องมีการลองผิดลองถูกอยู่เสมอนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในการทำน้ำหวานของลิปตากับโพล่าใช่ไหมคะ เขามีการทำโดยการที่ ใช้วิธีการลองผิดลองถูกหยิบนั่นหยิบนี่มาใช้นะคะ โดยที่ไม่มีขั้นตอนหรือแบบแผนที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะต้อง มีการนำมาเปรียบเทียบก็คือการชิมรสชาตินั่นเองค่ะ ต้องการหวานก็ต้องใส่น้ำหวานใช่ไหมคะ ต้องการเปรี้ยวก็ต้องใส่น้ำมะนาวนั่นเอง อันเมื่อสักครู่นี้จะเป็นในเรื่องของการลองผิดลองถูกแล้วก็การเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความหมายของการเปรียบเทียบกันนะคะ การเปรียบเทียบก็คือการเทียบเคียงของสิ่งของสองสิ่งขึ้นไป นะคะ เพื่อให้ได้เห็นลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เหมือนกันหรือแตกต่างกัน โดยจะอาศัยการสังเกตนั่นเองค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ จากภาพด้านล่าง ภาพใดแตกต่างจากภาพอื่น คุณครูมีข้อให้เด็กๆเลือกนะคะกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู ข้อไหนนะที่ต่างจากภาพอื่น เด็กๆตอบได้ไหมคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือขอไข่นั่นเองค่ะ ทำไมจึงตอบขอไข่ เพราะอะไร สังเกตง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนสังเกตดูที่ ผลไม้ กอไก่ มีลักษณะเป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ คอควายก็วงกลม งองูก็วงกลม ส่วนรูปภาพขอไข่คือรูปกล้วยนะคะ กล้วยลักษณะของกล้วยจะมีรูปทรงที่แตกต่างจากข้ออื่นนะคะทำให้ กล้วยแตกต่างจากข้ออื่นนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ อย่างเป็นขั้นตอนนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะคะ ก็คือวิธีการลองผิดลองถูก แล้วก็วิธีการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาครูกิ๊กก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาของบทเรียนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ